เสียงดังๆโอ้ โอ้ โอ้ สวยมาก
เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยว คุณ
โอ้น่ารักมาก สวยมากสวยมาก
โอเคนะขอคุยหน่อยหนึ่งสองสาม เริ่มต้นเลยอยากให้จีกามินแนะนำตัวก่อนเลยครับ
자기소개 부탁드리겠습니다.
Hi, สวัสดีค่ะ ฉันชื่อจีกามิน 만나 뵙게 돼서 너무 행복하고 여기 더운데 와주셔서 정말 감사합니다.
สวัสดีค่ะชื่อจีกามินนะคะ ยินดีมากๆที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่มากันแม้ว่าอากาศจะร้อนค่ะ
<laughs> คุณกามินแนะนำตัวสั้นไปฮะมีเวอร์ชันที่ยาวกว่านี้ไหมฮะ
자기소개를 조금 더 길게 부탁드리겠습니다.
<clears throat> 태국에 오게 돼서 정말 기쁘고요. 저와 찰리에게 이렇게 많은 팬들이 오시게 될 줄 몰랐어요. 정말 행복하고 제가 태국에서 일할 수 있게 여러분들이 많이 응원해 주셔서 정말 감사합니다. 정말 기뻐요.
ก็ยินดีมากๆที่ได้มาประเทศไทยนะคะ แล้วก็ยินดีมากๆที่ได้มาร่วมงานกับชาลี แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ช่วยสนับสนุนมาตลอดค่ะ
และทีนี้ครับโอ้แฟนๆ support ทีนี้เนี่ยคุณกามินครับ นี่เป็นอีเวนต์แรกที่คุณมาโชว์ตัวแล้วมาเจอแฟนๆชาวไทยมันเหมือนภาพที่คุณคิดเอาไว้ในหัวก่อนหน้านี้ไหมครับ
혹시 이번에 행사 처음 참여하신 건데 혹시 생각이랑 똑같은 지?
ชาร์ปแล้ว
No,
ภาพชัดไหมอ่ะต้องอยากเห็นว่า
many people. <laughs>
โอเคครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยขออนุญาตถามต่อเพราะว่าวันนี้ครับกามินเนี่ยมาในฐานะของแขกรับเชิญคนพิเศษของ eucerin คุณมีความรู้สึกยังไงบ้าง
오늘
เอ
유세 린 행사를 참여해가지고 소감이 어떻게 되는지 한번 설명 드리면 좋겠어요.
อ
eucerin 제품을 제가 사용을 하고 있어요, 2년째. 근데
สวยมากสวยมากๆขนาดเห็นบ่อยแล้วยังแบบขนาดนี้เลย
태 국에 왔을 때 이 소 식을, 제가 행 사에 참여할 수 있는 이 소식을 들었을 때 정말 기뻤고 진짜 eucerin 좋아요. 제가 지금도 쓰고 있습니다.
ตอนนี้ค่ะเขาก็ใช้ eucerin มาประมาณ 2 ปีแล้ว แล้วก็ใช้มาตลอดเลย ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ค่ะก็ยินดีมากๆที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
กล้องเขาบังอยู่
นั่นน่าจะเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้ วีซึ่ง
เออ
ทำบุญมาเยอะที่ชาติที่แล้ว เดี๋ยว
ทุกคนตัวจริงสวยมาก ตัวจริงสวยมากๆมากๆนะฮะขนาดต้อมเจออยู่หลายครั้งนะแต่วันนี้เขาสวยจริงๆ
คือวีเชื่อว่าชาติที่แล้วเนี่ยวีทำบุญมาเยอะไปนิดนึงเลยได้มายืนเห็นผิวหน้าของกามินใกล้ๆก็ได้เห็นว่า
สวยมาก แต่ว่าทางทีมผู้สื่อข่าวจะบังเยอะหน่อยนะทุกคน
มันไม่มีสิวอ่ะคือมันเคลียร์มันใสอ่ะดังนั้นเนี่ยอยากให้กามินเนี่ยบอกเคล็ดลับในการดูแลผิวให้ไร้สิวได้ไหมครับ
피부가 너무 좋아하셔서 혹시 팁을 알려줄 수 있는지.
유세린!
โอ้ ตรงๆเลย eucerin เลย
조금 더 길게 부탁드리겠습니다.
Yeah. 저는 막 많이 바르지 않고 eucerin 스킨, 세럼, 크림 이렇게 세 가지 정도만 바르거든 요.
ตัวเองลองดูช่องต้อมหน่อยว่ามันชัดหรือเปล่าคะ
많이 바를 필요 없 이 잘 꼼꼼하게 씻고, one minute <laughs> 꼼꼼하게 씻고
เนาะเพราะว่าต้อมดูในนี้เหมือนต้อมจะได้
그리고 스 킨,
ปรับอะไรเงี้ย
세럼, 크림 이렇게 세 가지 꼭 꾸준히 발라, 많이 자기 전에 많이 발라주면 좋아요.
ชัดปะคะ
ปกติก็คือจะทาไม่ได้เยอะค่ะจะใช้แค่ตัว skin โลชั่นแล้วก็ครีม
เดี๋ยวนะเพราะว่าตอนแรกมันอยู่ใกล้ไงแต่ว่าด้วยความที่มันครึ้มด้วยแหละ
นะคะแล้วก็
มันครึ้มใช่ครับ
แค่1 นาทีเท่านั้นแล้วก็ทานิดหน่อยบางๆค่ะแล้วก็ก่อนนอนทุกวันเลย
ไหนตัวเองลองดูก่อน คือมันเกิดจากแสงแล้วก็เกิดจากอากาศที่มันครึ้มด้วยอะไรเงี้ยครับ
ทีนี้ เราได้รู้เทคนิคแล้วว่าแน่นอนใช้ของ eucerin เนาะแล้วก็มีเทคนิคชิ้นในแต่ละชิ้นของตัวเองที่เป็น item โปรดนะครับเรื่องของสิวล่ะจัดการยังไงเคล็ดลับใน part ของสิวล่ะครับกามิน
아크네 같은 거는 어떻게 해 결하는 지
เพราะว่า แสงจาก
설명 부탁드립니다.
แสงจากเวทีครับทุกคนเพราะแสงจากเวทีมันสะท้อนมาให้กล้องแบบว่า
<clears throat> 제가 이제
มองเป็นแบบนี้นะครับ
예전부터 바쁜 스케 줄로 인해서 미용을 하다 보니 까 많이 긴장도 많이 하고 하는데 터치
แต่ลองไปดูของทางช่องยูสลินก็ได้ครับขอบคุณมากๆเลย กล้องบังเดี๋ยวต้องยกสูงก่อน
유세린 SOS를 사용하시면 진짜 좋고 그리고 급 하 게 빨리 여드름을 치유하는 데 도움을 주는데 유세린 제 품이 진짜 좋아요.
เพราะว่า หัวกล้องคนบัง ได้ไหม ได้ไหม โอเค
피부 막 트러블 같은 거 나 아니면은.
ขอบคุณมากครับผม